สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการแปลงไฟล์ PDF ออกมาเป็น Word กันนะครับ เริ่มต้นเราก็ไปเปิดเบราว์เซอร์ชื่อ Google Chrome นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ตู้อีเมลของเรานะครับ เราก็พิมพ์ว่า gmail.com เพื่อเข้าไปที่ตู้อีเมลของ Google นะครับ ด้านขวามือนะครับ ให้เรากด 9 จุดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกคำว่า Drive นะครับ จากนั้นเราก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ เลือกอัปโหลดไฟล์ จากนั้นเลือกเอกสารไฟล์ PDF ที่เราต้องการแปลงเป็น Word กด Open นะครับ รอสักครู่นะครับ ด้านล่างจะทำการอัปโหลดเอกสาร PDF ขึ้นไปเก็บที่ Google Drive นะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่แฟ้มที่เราต้องการที่อัปโหลดขึ้นไปนะครับ ตัว Google Drive ก็จะเปิดเอกสารไฟล์ PDF ตัวนี้ขึ้นมา อันนี้เราต้องการแปลงเป็น Word ใช่ไหมครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มนี้เลยครับ เปิดด้วย Google เอกสาร พอคลิกเสร็จจะได้อีกแถบหนึ่ง แล้ว Google จะถอดออกมาเป็น Word ให้นะครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะได้เอกสารที่เป็น Word แล้ว เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เราสามารถแก้ไขนะครับ จากนั้นเราต้องการเซฟลงในคอมพิวเตอร์เป็น Word ใช่ไหมครับ เราก็แค่คลิกที่เมนูไฟล์ เลือกดาวน์โหลด เลือก Microsoft Word รอสักครู่นะครับ Google ก็จะนำเอกสารที่ถอดจาก Google Document ลงมาเก็บในคอมเรา ลองคลิกไปเปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ Word แล้วละ เปิดใช้งานการแก้ไข แค่นี้เองครับ เราก็สามารถที่จะถอดไฟล์ PDF มาเป็น Word นะครับ โอเค ลองนำไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ